Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. Sit down. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทั้งนักเรียนต้นทางแล้วก็นักเรียนปลายทางทุกห้องนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง culture shock นะคะ culture shock เป็นวันที่2นะคะเมื่อคราวที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมการปฏิบัติตัวนะคะ เวลาเราไปต่างประเทศนะคะ เช่นประเทศอเมริกาประเทศอิตาลี หรือเม็กซิโกเราควรทำตัวอย่างไรนะคะ จุดเด่นๆของประเทศนั้นที่เราควรรู้เป็นอย่างแรกเลย อย่างเช่นสมมุติไปอเมริกา สิ่งแรกเลยที่เรานักเรียนจะต้องรู้คืออะไรคะ เรื่องการ ให้ทิปเห็นไหมคะ เรื่องการให้ทิปไม่เหมือนบ้านเราให้ทิปตามความพอใจบาท2บาท5บาท10บาทนะคะ แต่ว่าของที่อเมริกาเป็นไงคะให้กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาที่เราจ่ายไปทั้งหมด 15%เนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นต้นนะคะคราวที่แล้วให้นักเรียนไปอ่านในหัวข้อ สี่เรื่องใช่ไหมคะสี่เรื่องที่ยังเหลือหนึ่งเรื่องประเทศในแถบ อาหรับใช่ไหมคะแล้วก็ในประเทศ ญี่ปุ่นแล้วก็แถบประเทศ เอเชีย แล้วก็เรื่องที่ 4 เรื่องการใช้ gesture gesture ก็คือลักษณะภาษาร่างกายนั้น ควรจะใช้ในลักษณะใดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้ไปอ่านมาแล้วไปแปลมาแล้วในสมุดของนักเรียน ตรงส่วนนี้เลยค่ะ ที่นักเรียนจะต้องทำต่อนะคะเอาเรามาดูครูให้เวลานักเรียน 5 นาทีนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่ในช่วง Tips to International Travelers เราจะไปช่วง comprehension เลยนะคะ ช่วง comprehension ของนักเรียนอยู่หน้าที่ 103 เห็นไหมคะ หน้า 103 นักเรียนเปิดไปเลยนะคะเอาครูให้นักเรียนทำ5 นาทีนะคะ ความรู้ในหน้าที่ 102 103 เอามาใช้ในนี้เลยค่ะ 5 นาทีนะคะ ลองทำความเข้าใจว่าประโยคต่อไปนี้ถูกหรือผิด Answer true or false มีกี่ประโยคคะ How many sentences are there? มีกี่ประโยคคะ There are six sentences นะคะ มี 6 ประโยค นักเรียนยังไม่ต้องลอกโจทย์ ทำลงในหนังสือเลยค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์ทำในหนังสือ ไม่ต้องลอกนะคะ ห้ามลอกลงในสมุดทำในหนังสือเลยนะคะ มีอยู่ 6 ข้อ เอาละนะ5 นาทีนะคะ